สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับรายการ Final Pass นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ ก็เลยมา on Facebook เล่นกับเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ก็อายุยังน้อยอยู่ก็ขี้ขู่ไป แล้วก็เห็นเกม Flappy ChutZ ครับ คุณ เอส เค ซี เขาเล่นก็เลยอยากลองเล่นดู ตืดตืดโอเคครับ ลองดูครับ ชัด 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 เอื้อจะตกผมก็ตกลดเสียงแป๊บนึงครับ replay ครับ ชัด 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 เอื้อชัด ชัด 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 เอื้อทำไมมันตกง่ายจังวะ ชัด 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 เอื้อมันไม่น่าตกนะ ชัด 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 สิบสองเลยโอ้ยอาจารย์โคตรพลัง Oh my god what the fucking กูไม่เล่นแล้ว